แค่คิดเท่านั้นแหละครับประเทศอื่นเขาก็ประท้วงกันหมดบอกว่าไม่ได้จะเอาน้ำไปใช้คนเดียวไม่ได้เราเริ่มทะเลาะกันละผมต้องไปเจรจาผมต้องไปคุยกับเขาในหลายประเทศทีเดียวครับนะฮะในระหว่างที่เราเถียงกันไปเถียงกันมา จีนสร้างเขื่อนที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลยนะครับขวางแม่น้ำโขงเก็บน้ำไว้ใช้นะครับเอาละไหนๆเขาก็ทำไปแล้ว นะจะให้เขา ทำลายเขื่อนของเขาเนี่ยคงจะลำบากแล้วนะครับเพราะเขาทำเงียบๆเขาไม่บอกใครนะครับจนกระทั่งมันสร้างเสร็จแล้วเราถึงมารู้ว่าเออเขากักเก็บน้ำไว้นะครับ เอาละเราก็คงต้องเจรจากับเขาแล้วก็คุยคุยกันได้ใช้เขาให้เป็นประโยชน์ครับบอกเก็บน้ำให้มากที่สุดในช่วงหน้าฝนเพราะเราตอนนั้นเราไม่ต้องการน้ำนะครับน้ำมันไหลลงมาเยอะอยู่แล้วนะครับน้ำท่วมอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราบอกช่วงนั้นเก็บน้ำไว้เยอะๆสร้างเขื่อนให้ใหญ่กว่านี้อีกนะครับเราไม่ว่าอะไรเก็บน้ำไว้พอหน้าแล้งปล่อยน้ำลงมาให้เรา นะฮะเราสามารถที่จะให้เขาช่วย ไม่ให้น้ำท่วมในช่วงหน้าฝนแล้วก็ในขณะเดียวกันพอหน้าแล้ง เขามีน้ำปล่อยลงมาให้เราแล้วเขาสร้างไฟฟ้าเขาผลิตไฟฟ้าของเขาได้ด้วยเขาก็ได้ไฟฟ้าในช่วงหน้าแล้งแล้วก็ปล่อยน้ำต้องปล่อยน้ำลงมาให้พอนะครับก็จะเป็นประโยชน์ต่อพวกเรานะครับเพราะเรื่องนี้ต้องคุยกันให้ดีเจรจากันให้ดีเอาละแต่ยังไงก็ตามครับ เราก็คงจะช่วยอะไรมากไม่ได้ในที่สุดแม่น้ำโขงก็จะต้องแห้งสนิทเพราะน้ำไม่ค่อยไหลลงมาจากภูเขาหิมาลัยแล้วนะครับและนี้ก็จะเป็นสาเหตุที่มนุษย์เราจะเริ่มแย่งน้ำกัน ในหลายจุดหลายแห่ง สงครามจะเกิดขึ้นเพราะการแย่งชิงน้ำ นะครับ อันนี้เกิดขึ้นจากภาวะโลกร้อน แต่ ภัยอันตรายที่หนักที่สุด ก็คือ น้ำแข็งไหลลงไปสู่ทะเลครับ ระดับน้ำทะเลค่อยๆสูงขึ้น ในช่วงชีวิตของผมเนี่ยนะครับ มันสูงขึ้นมาแค่นี้แล้วครับ นะฮะ ช่วงชีวิตของผมระดับน้ำทะเลสูงขึ้นมาประมาณยี่สิบเซนติเมตรแล้ว นะฮะ ไม่ใช่น้อยนะครับ เพราะอะไรเพราะว่า มหาสมุทรที่ใหญ่ที่สุดก็คือมหาสมุทรแปซิฟิก นะอ่าวไทยเราอยู่ติดกับมหาสมุทรแปซิฟิก นะฮะ ด้านตะวันออกของเรานั้นก็คือมหาสมุทรแปซิฟิก นะฮะและมันใหญ่มาก นะฮะถ้าเกิดเรามองจากดวงจันทร์เนี่ยนะฮะมองเข้ามาที่มหาสมุทรแปซิฟิกตรงกลางมหาสมุทรแปซิฟิกเนี่ยเราจะเห็นเกือบจะเรียกว่าครึ่งโลกเลยครับเต็มไปด้วยน้ำนะฮะน้ำเนี่ยนะครับรอบโลกเนี่ยเรามีอยู่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นั้นน้ำเนี่ยมันเยอะกว่าแผ่นดินนะครับแต่มหาสมุทรแปซิฟิกเนี่ยมันใหญ่มาก นะฮะ และถ้าเกิดเราคำนวณ ว่าเมื่อน้ำสูงขึ้นมา ยี่สิบ เซนติเมตร นะฮะ มันเพิ่มน้ำหนักในมหาสมุทรแปซิฟิก กี่ตัน สาม ล้าน ล้าน ตันครับ นี่คือน้ำหนักที่เพิ่มขึ้นในมหาสมุทรแปซิฟิก ในขณะที่ภูเขาหิมาลัยเบาลง เพราะน้ำแข็งมันไหลลงมาจากตรงนั้นไหลลงไปสู่ทะเล และโดยเฉพาะทางมหาสมุทรแปซิฟิกแต่เอาละทะเลมหาสมุทรทุกอันเนี่ยมันเชื่อมโยงกันนะครับงั้นมันก็กระจายออกไปทั่วโลกแต่ มหาสมุทรแปซิฟิกใหญ่มากใหญ่กว่ามหาสมุทรอื่นๆมันก็เลยมีน้ำหนักเพิ่มขึ้นตรงนั้นมากกว่าอีกด้านหนึ่ง ตัวนี้แหละครับคือภัยอันตรายที่กำลังเกิดขึ้นกับโลกของเรา โลกของเรากำลังหมุนอยู่ในอวกาศ นะฮะเหมือนกับลูกข่าง ใช่ไหมครับ เด็กๆของเราก็ชอบเล่นลูกข่างใช่ไหมครับนะฮะตอนเด็กๆผมก็เล่นพอเราขว้างลูกลูกเอ่อเอ่อเอ่อ พอพอเราขว้างลงไปเนี่ยนะครับนะมันจะหมุนรอบแกนของมันแกนจะอยู่นิ่งพอสมควร นะลูกข่างเนี่ยนะครับนะฮะแต่เราเอาดินน้ำมันไปแปะไว้ข้างหนึ่งนิดเดียวไม่ต้องมากแล้วเราลองโยนใหม่ ตอนนี้มันไม่หมุนแบบนั้นแล้วครับมันจะเริ่มแกว่ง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 เพราะน้ำหนักไม่เท่ากัน โลกของเราก็เริ่มมีปัญหาว่าน้ำหนักไม่เท่ากันสองข้าง นะฮะเพราะฉะนั้น มันก็เริ่มเกิดปัญหาครับ นะฮะ เกิดปัญหาอะไร ในอดีตเนี่ยโลกของเราก็เคยเกิดปัญหาอย่างนี้มาก่อนแล้วนะครับ นะฮะเพราะว่าเมื่อ สองหมื่น กว่าปีมาเนี่ยนะครับ เราอยู่ในยุคของน้ำแข็งน้ำแข็งเนี่ยมันมันมีเยอะอากาศหนาวเย็นนะครับนะฮะแล้วก็ พอทะเล นะครับมันระเหยขึ้นมาเป็นเมฆนะครับ แล้วมันไปตกตกบนแผ่นดินใช่ไหมครับ เนื่องจากว่าอุณหภูมิมันต่ำ มันก็เลยสะสมน้ำแข็งบนดิน ทะเล ก็ค่อยๆหดตัวลงไป นะฮะระดับทะเลก็ต่ำลงไปเรื่อยๆเพราะว่าน้ำมันมาจากทะเลแล้วก็ไปกักเก็บไว้บนภูเขาบนแผ่นดิน นะฮะสะสมไว้เยอะนะครับและในยุค ที่ ยุคนั้นเนี่ยนะครับนะฮะ ประเทศไทยเราตอนนั้นแผ่นดินจะเชื่อมโยงไป นู่นถึงอินโดนีเซียเลยนะครับ เป็นพื้นที่เดียวกันหมด นะฮะไม่มีทะเลระหว่างกลางเพราะอะไรเพราะว่าระดับน้ำทะเลมันต่ำกว่าตอนนี้หนึ่งร้อยยี่สิบเมตร นะต่ำกว่าตอนนี้หนึ่งร้อยยี่สิบเมตรในสมัยนั้น เพราะน้ำมันขึ้นไปอยู่บนบก เป็นหิมะเป็นน้ำแข็งและเป็นยุคน้ำแข็งด้วย นะฮะ ท่านถ้าเผื่อพวกนี้ละลายหมด น้ำก็ไหลลงไปสู่ทะเล ระดับน้ำทะเลก็จะสูงขึ้นมาเยอะทีเดียว นะฮะ แต่ที่เป็นปัญหาในตอนนี้ก็คือ น้ำหนักมันไม่เท่ากัน รอบโลกเมื่อน้ำหนักไม่เท่ากันรอบโลก มันก็จะต้องเกิดการเปลี่ยนแปลง และโลกของเราก็เคยเกิดการเปลี่ยนแปลงมาแล้วนั่นก็คือ ที่เลวร้ายที่สุดก็คืออยู่ๆแกนของโลกมันเปลี่ยน กลายเป็นอีกแกนหนึ่งครับ นะฮะ ขั้วโลกเหนือขั้วโลกใต้เปลี่ยนไปอยู่ที่อื่น สนามแม่เหล็กเปลี่ยนไปอยู่ที่อื่นนะฮะเพราะฉะนั้น ตัวนี้จะเป็นวิกฤตที่ยิ่งใหญ่ถ้าเกิดเป็นอย่างนั้น ในอดีตเราเคยเจอซากศพ ของช้างแมมมอธ ช้างแมมมอธนี่สูญพันธุ์ไปแล้ว นะฮะ เป็นช้างที่ตัวใหญ่กว่าช้างธรรมดาเนี่ยนะครับ แล้วก็งาของมันเนี่ยมันโค้งขึ้นไปเลยนะครับโค้งอย่างนี้เลย นะฮะไม่เหมือนงาของช้างในปัจจุบันนะครับ แล้วก็มันมีขนเยอะ เราเจอซากศพของช้างแมมมอธโดนแช่แข็ง อยู่ในหิมะ นะครับที่ขั้วโลกเหนืออย่างเงี้ยนะครับ นะฮะ มันโดนแช่แข็งทั้งเป็น ไม่มีอะไรเน่าเปื่อยเลย ในปากของมันมันกำลังกินหญ้าอยู่ก็โดนแช่แข็งไปด้วย นะฮะ จะมีหญ้าก็แสดงว่าไม่มีหิมะ ถ้าแบบมีหิมะไม่มีหญ้านะครับนะฮะไม่มีหิมะครับ และถ้าแบบมีหญ้ามันกำลังกินหญ้าอยู่แสดงว่าอุณหภูมิก็คงจะอยู่ในระดับ ยี่สิบห้า หรือสามสิบองศาเซลเซียส อยู่ๆโดนแช่แข็งโดยที่ไม่มีส่วนของร่างกายที่เน่าเปื่อยเลย แสดงว่าอุณหภูมิต้องเปลี่ยนอย่างรวดเร็วครับถ้าเผื่อค่อยๆเปลี่ยนหลายวันเข้าร่างกายเน่าครับ นะมันจะเน่าเปื่อยไปก่อนถ้าเผื่อมันตายมันก็เน่าเปื่อยไปเลยนะครับ แต่นี่ไม่เน่า นะฮะแสดงว่าอุณหภูมิลดอย่างฮวบฮาบจากสามสิบองศาเซลเซียสเป็นลบสี่สิบลบห้าสิบองศาเซลเซียส นั่นก็แปลว่าแกนของโลกอยู่ๆมันเปลี่ยน และตามหลักฐานทางวิทยาศาสตร์เราเจอว่าแกนของโลกไม่ได้อยู่ใน พื้นที่ปัจจุบัน ขั้วโลกเหนือไม่ได้อยู่ตรงนั้น นะฮะเราสังเกตจาก ธรณีวิทยานะครับว่ามันมีก้อนหิน ที่มีสนามแม่เหล็กอยู่ข้างในนะฮะ มันชี้ไปในทิศทางอื่นครับไม่ได้ชี้มาตามขั้วโลกเหนือขั้วโลกใต้ในปัจจุบัน ก็แสดงว่าขั้วโลกเหนือขั้วโลกใต้อยู่คนละที่ ถ้าเผื่อโลกของเรา จำเป็นจะต้องเปลี่ยนแกนอย่างนี้ นะฮะพวกเราอยู่กันไม่ค่อยได้แล้วครับ และถ้าเผื่อจะให้ผมเดา เพราะว่ายังไม่มีนักวิทยาศาสตร์คนไหนทำนายได้ว่าถ้าเผื่อเปลี่ยนแกนมันจะอยู่ตรงไหน